สวัสดีค่ะ นิดาสาวชัยภูมิมาจ้ะ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องนะคะเนาะ นี่ค่ะเนาะ นี่ขนมจีนของเรา ผักของเราก็มีเยอะแยะเลยค่ะเนาะ ถั่ว ถั่วแล้วก็สะระแหน่ ผักชี กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ นี่ขนมน้ำยา น้ำยาปลากระป๋องค่ะ ข้นๆ นัวๆ สี่กระป๋อง ทำง่ายๆ ค่ะ ไม่ยากเนาะ ไปดูคลิปนิดาได้เนาะค่ะเนาะ นี่ขนมจีน สักจานบ่จ้า มาจ้า มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องนิดาสาวชัยภูมินะเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า